อ่าเรียนเปิดกล้องหน่อยค่ะ เริ่มอัดแล้วนะ
ครับผม
อ่า เปิดกล้องเนาะทักทายกันหน่อย ลูกเกดใส่ชุดนักเรียนเหรอวันเนี้ย มาโรงเรียนเหรอ
ไปส่งงานมาค่ะ
อืม
หนูหันเกตแล้วหนูดีใจมากเลย
เออนั่นแก มันมีทั้งคนดีใจและคนสะเทือนใจนะ
หนูหันเกตหนูแม่หนูเอ่อดีใจมากโอ้
อืมนั่นแกแสดงว่ามีความรับผิดชอบเนาะ อ่ะ เปิดกล้องหน่อยจ้าธนาภาฝน เปิดกล้องณัฐกฤตณัฐกฤตเปิดกล้องหน่อยครับ ไม้เปิดกล้องหน่อยครับ อ่า โอเค อ่ะเดี๋ยวแคปก่อน ทิติชยาเปิดกล้องหน่อยลูก อ่ะเดี๋ยวครูจะแคปคนที่ต้น โอ้ กีตาร์ไปไหน อ่ะ แคปก่อน แป๊บครูแคปก่อน อ่ะ เริ่มต้นก่อนครับเรียน โอ้ไปไหน เธอไปไหนกีตาร์ อ่ะ โอเค อ่ะ วันนี้นะคะ นักเรียนเดี๋ยวเราจะเรียนเรื่องผังงานนั่นแหละนะคะ ย้อนไปเพราะว่าตัวนี้สำคัญเพราะว่ามันจะเป็นเกี่ยวกับเรื่องการสอบ โอเน็ต ของนักเรียนนะคะ ครูเลยต้องเข้มเข้มกับนักเรียนหน่อยนึงเนาะ แล้วก็จะมีพวก Scratch อันนั้นเดี๋ยวค่อยเรียนกันอีกทีหนึ่งนะคะ ไอตัวโปรแกรม Scratch นี่ก็ออกนะ นะฮะ ดังนั้นนะคะ นักเรียนเดี๋ยวเดี๋ยวเราจะมาเรียนเรื่องผัง เอ่อ ผังโปรแกรมกันก่อนนะคะ อ่ะ วันนี้นะคะนักเรียนจากที่ครูได้สอนเกี่ยวกับการเขียน pseudocode กับเขียนผังงานไปแล้วใช่ไหมนะคะ การเขียนผังงานโปรแกรมเนี่ยนะคะคืออะไร ก็คือการออกแบบของโปรแกรมที่เราใช้ออกแบบตัวโปรแกรมที่เราทำงานในคอมพิวเตอร์นี่แหละนะคะ แต่เราทั้งอุปกรณ์ต่างๆด้วยนะ อุปกรณ์อื่นๆ อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ด้วย อย่างคราวที่แล้วถ้าสมมติว่าเป็นเอ่อผังงานเฉยๆเนี่ยก็จะเป็นผังงานของสถานการณ์ต่างๆเนาะที่ครูให้ไปดูเนาะนะคะ คราวนี้นะคะวันนี้นะคะ flow chart หรือว่าผังงานที่เราจะทำเนี่ยนะคะ อย่างแรกที่ครูบอกไปก็คือต้องมีเริ่มต้นใช่ไหมกับสิ้นสุดนะ อย่างบางคนนะยังวาดเส้นลูกศรนะไม่มีหัวเนี่ยบางคนอะวาดลูกศรต่อมาลืมใส่หัวของมันเนี่ยโดนหักคะแนนนะนะคะ การเขียนผังอะต้องมีลูกศรชี้ไปทุกครั้งเราถึงจะรู้ว่าขั้นตอนต่อไปเราเป็นอะไรเนาะต่อไปกระบวนการหรือการประมวลผลก็จะเป็นสี่เหลี่ยมนะคะ วันนี้เราจะใช้อะไรบ้าง ถ้ารับข้อมูลจากแป้นพิมพ์นักเรียนดูนะ สัญลักษณ์ก็จะเป็นสีเหลืองนี่นะ แล้วก็จุดเชื่อมต่อแต่ละหน้าตัวนี้ไม่ค่อยได้ใช้นะคะ ถ้าสมมติว่ามันไม่ยาวพอเนาะ เงื่อนไข อันนี้คำว่าถ้า คำว่าหรือไม่นะคะ หรือไม่ หรือว่าใช่หรือไม่ใช่เนี่ย อันนี้ก็จะเป็นตัวของเงื่อนไขตัวนี้นะคะ จุดเชื่อมต่อระหว่าง ระหว่างอันนี้ในหน้าเดียวกันเนาะวงกลมนะแสดงผลทางหน้าจอนี่นะทางหน้าจอคอมนะแล้วก็รับข้อมูลรับข้อมูลไม่ว่าจะอุปกรณ์ใดนะคะจะใช้สัญลักษณ์สีเทานะอันนี้เคยสอนไปแล้วหลายรอบละนะคะตั้งแต่ป ห้า ปอะไรนักเรียนก็ยังเขียนผิดนะคราวนี้นะคะเรามาทบทวนเรื่องการผังงานลำดับเนาะถ้าสมมติว่าครูจะรับข้อมูลจากแป้นพิมพ์สมมุติว่าครูบอกว่ารับชื่ออ่าเขียนผังอธิบายโปรแกรมรับชื่อของใครก็ได้อ่ะสมมุติว่ารับชื่อของน้ำปิงอ่ะสมมติครูบอกว่าเริ่มต้นอีเนาะโปรแกรมอ่ะเป็นโปรแกรมรับชื่อใช่ไหมอ่ะมันโปรแกรมมันบอกว่าเริ่มต้นรับข้อมูลอ่ะรับชื่อทางแป้นพิมพ์อ่ะสมมติรับชื่อทางแป้นพิมพ์แสดงผลชื่อทางหน้าจอใช่ไหมแล้วก็สิ้นสุดอ่ะสมมติมันเป็นแบบนี้นะดังนั้นถ้าสมมติว่าไม่ว่าใครอ่ะสมมติว่าเป็นน้ำปิงน้ำปิงพิมพ์ไปน้ำปิงไอ้เนาะนักเรียนหลับตาคิดตอนที่เราอยู่ในแป้นพิมพ์นะพิมพ์ไปน้ำปิงชื่อนักเรียนเนี่ยก็จะไปปรากฏอยู่ที่อะไรตอนรับอะรับจากแป้นพิมพ์อ่าหน้าจอเห็นไหมแสดงหน้าจอแล้วก็จบแค่นี้ใช่ไหมคะเห็นไหมมันมีแค่นี้เลยก็คือเหมือนกับเราอะกำลังทำงานในคอมพิวเตอร์ของเรารับข้อมูลจากแป้นพิมพ์ไปแสดงที่ไหนแสดงที่หน้าจอเห็นไหมแล้วก็จบอันนี้คือรับชื่อเฉยๆอ่ะสมมติว่าพิมพ์คำว่าอะไรดีอะลูกเกดเนี่ยอ่ะพิมพ์คำว่าลูกเกดไปลูกคำว่าลูกเกดก็ขึ้นที่หน้าจอเนี่ยอันนี้คือการทำงานของโปรแกรมจบเนี่ยอันนี้คือแบบลำดับพิมพ์ชื่อปั๊บแสดงจอจบอย่างนี้ใช่ไหมแต่อีกแบบหนึ่งคือแบบเงื่อนไขอ่าแบบเงื่อนไขสมมติว่าครูบอกว่าพิมพ์รับข้อมูลทางแป้นพิมพ์อ่ารับข้อมูลทางแป้นพิมพ์สมมติว่าเอ่อเอาเกี่ยวกับ
หน้าจอ
username password ก็ได้ของเกมอ่ะของเกมนักเรียนจะเข้าเกมกันทุกคนใช่ไหมแต่ถ้าสมมติเราล็อกอินล็อกอินอัตโนมัติอยู่แล้วเนาะแต่สมมติว่าเราจะเราจะต้องใส่ username password ของเกมเกมของเราเนี่ยอันดับแรกก็รับข้อมูล username ก็คือชื่อใช่ไหมชื่อของนักเรียนสมมติว่าเป็น
ครับผม
อ่าชื่อเป็นไอ้ของครูเนาะ Oasis อ่าสมมติครูใส่ Oasis password password ครูหนึ่งสองสามสี่ห้าอ่าสมมตินะครูใส่ไปถ้าใช่ให้แสดงหน้าจอว่ายินดีต้อนรับคุณ Oasis อีกก็ได้เนาะสมมตินะแต่ถ้าไม่ใช่อาจจะบอกว่าคุณกรอกรหัส
ชื่อนี้ไม่ถูกต้อง
หรือชื่อผิดอ่าใช่ไหมใช่ไหมอ่าคุณกรอกรหัสหรือชื่อผิดอ่าแล้วเสร็จอ่ะมันถึงจะต้องวนบางครั้งนะนักเรียนลืมวนเนาะแล้วก็สิ้นสุดสิ้นสุดเนี่ยจริงๆแล้วไม่ใช่เนาะสมมติว่าเราไม่ใช่ไม่ใช่เสร็จเราจะให้ไปวนไหนก็ต้องป้อนใหม่ใช่ไหมเราก็ต้องป้อนใหม่อ่ะเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวครูเลือกเป็นปากกา
ครูค่ะ หนูขอออกก่อนได้ก่อ
อ่ะ
มันบ่มีสัญญาณครูค่ะ
ได้ได้ได้เรียนทีหลังนะลูก
ค่ะ
อ่ะสมมติว่าไม่ใช่เนาะเส้นนี้ไม่มาใช่ไหมเส้นนี้มาให้กรอกใหม่อ่ะให้กรอกใหม่นักเรียนก็ต้องไปเริ่มนี่ใหม่ ใช่ไหมกรอกใหม่ก็ต้องรับข้อมูลใหม่ถึงคำว่าใช่แล้วถึงจะลงมาอย่างนี้ก็ได้ใช่ไหมอันนี้คือการทำงานของโปรแกรมนะคะการทำงานของโปรแกรม แต่ถ้าสมมติว่าพอไม่ใช่เสร็จปั๊บสิ้นสุดเลยคือให้ไปกรอกใหม่เลยเริ่มต้นใหม่เลยอย่างนี้ก็ได้แล้วแต่ว่าเราจะออกแบบเป็นยังไงนะก็คืออาจจะบอกว่าพอแสดงว่า ไม่ใช่ชื่อของคุณก็ให้โปรแกรมเนี่ยมีปุ่มสักปุ่มหนึ่งไปแล้วก็ไปรับข้อมูลใหม่ เห็นไหมใช่ไหมเราลองหลับตาคิดอย่างเกม Facebook เข้าอะไรอ่ะมีเข้าเกมเข้า Facebook เข้าอีเมลเข้าอะไร Twitter อะไรก็ตามอ่ะมันจะเป็นอย่างนั้นหมดเลยว่าเราอ่ะกรอกไม่ถูกเงี้ยใช่ไหมนะคะอันเนี้ยคือการรับข้อมูลแต่สัญลักษณ์อ่ะนักเรียนชอบใช้ผิดนะคะชอบใช้ผิดอันเนี้ยจะแสดงเฉพาะต่อต่อที่จะเป็นหน้าจอคอมเท่านั้นนะลูกนะต่อหน้าจอคอมเท่านั้นถ้าไม่ได้แสดงทางหน้าจอคอมนักเรียนก็แค่ประมวลผลคราวนี้เรามาดู ครูครับไม่เห็นจะมีไอ้ที่แสดงหน้าจอเลยอ้าวก็พัดลมมันไม่มีหน้าจอ ใช่ไหมอันนี้คือผังงานการแสดงของพัดลมใช่ไหมอันนี้คือในหนังสือปอะไรปหกใช่ไหมมีนะรับค่า ครูบอกแล้วว่ารับค่าเนี่ยให้ใช้สัญลักษณ์นี้ใช่ไหมรับค่าจากอะไรก็ได้ไม่ใช่แค่แป้นพิมพ์ เพราะว่าพัดลมมีแป้นพิมพ์ไหม
ไม่มี
ไม่มี ถ้าแป้นพิมพ์อ่ะมันถึงจะเป็นสัญลักษณ์สีเหลืองนี่นะฟังนะแต่ถ้ารับจากอุปกรณ์อื่นอย่างเช่นอันเนี้ยเป็นพัดลมเรารับมารับค่าความแรงนะ
ไม่มี
ถ้าอะไรถ้าตรวจสอบอ่ะตรวจสอบว่าเป็นศูนย์หรือไม่เนี่ย ถ้าใช่ ให้หยุดอ่าหยุดใช่ไหมแต่ถ้าไม่ใช่ให้ไปดูว่าอ่ะมันเป็นเลขหนึ่งหรือเปล่า อ่าเป็นเบอร์หนึ่งหรือไม่ถ้าคำว่าหรือไม่ถ้าคำว่าถ้าให้เป็นอย่างนี้เลยให้เป็นนี่เลยนะตัวสี่เหลี่ยมข้าวหลามตัดเนี่ยนะมาถึงปั๊บถ้าใช้เลขหนึ่งทำงานด้วยลมน้อยเห็นไหม ถ้าใช้เลขสองนี่ครูครับและไอ้ตรงข้างๆนี่มันคืออะไรนี่มาถึงปั๊บครูจะอธิบายให้ฟังเลยนะ นี่ปั๊บ ไอ้ตรงข้างๆเนี่ยเดี๋ยวเด้อครูวงก่อนเมาส์ครูมาถึงอ่ะปั๊บครูครับทำไมมันเชื่อมหมดเลยอ้าวถ้านักเรียนตรวจสอบว่า ตรวจสอบว่าเป็นเลขศูนย์หรือไม่หยุดอ่ะและเสร็จก็สิ้นสุดงานอ่ะถ้าเป็นเลขหนึ่งใช่แล้วแล้วไงอ่ะลมน้อยนะเนี่ยแล้วก็สิ้นสุดการทำงานก็คือตรวจสอบว่าเป็นอะไรแค่นั้นแหละนะคะสามอ่ะกดเลขสองเบอร์สองลมปานกลางเห็นไหมมันก็เชื่อมมาเนี่ยเห็นไหมมันถึงเชื่อมมาตึ้งอย่างนี้ใช่ไหมนะทุกตัวต้องไปหาสิ้นสุดหมดอยู่แล้ว เนาะเสร็จจากนั้นถ้าไม่ใช่ทั้งสามเบอร์นี่ไงทำงานด้วยแรงมากแสดงว่าเป็นเบอร์อะไร พัดลมมีกี่เบอร์
สามครับ
เบอร์สามครับ
อ่า เบอร์สาม แสดงว่า
พัดลมมีสามเบอร์ครับ
นอกเหนือจากนี้ก็คือเบอร์สาม เรารู้อยู่แล้วว่า อ๋อ พัดลมมันมีสามเบอร์นี่นะ อย่างเงี้ย เราก็จะรู้อยู่แล้วว่า อ่า มัน มันไม่ใช่แอร์ใช่ไหม แอร์นี่มันเร่งไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ อ่า จะอ่อนจะเข้มอะไรจะแบบว่า จะหนาวไม่หนาว อย่างเงี้ยใช่ไหม อันนี้ใครไม่เข้าใจ ใครไม่เข้าใจมีไหม อ่ะ วันนี้ใช้สัญลักษณ์ให้ถูกนะ
ไม่ครับ
อันนี้รับค่านะ รับค่าจากอะไรก็ไม่รู้ที่ไม่ใช่แป้นพิมพ์ รับทุกอย่างเนี่ยเป็นอันนี้หมด อืม นะคะ คราวนี้เรามาดู อ่ะ เอานี้ก่อน สมมุติว่า ตู้หยอดเหรียญ อ่ะ ที่เราเคยเรียนเนาะ อ่ะ ตู้หยอดเหรียญ อ่ะ ตู้หยอดเหรียญ อ่ะ คราวนี้ นักเรียนลองหลับตาคิดเรื่องตู้หยอดเหรียญก่อน อ่ะ อันดับแรกเนี่ย เออ เหรียญนี่เป็น อ่ะ ยอหญิง อ่ะ ปึ๊บ มาถึงเราก็ต้องมีอะไร สตาร์ทก่อนใช่ไหม
เริ่มต้น
อ่ะ เริ่มต้น เริ่มต้น อ่ะ ปั๊บ อ่ะ อย่าลืมนะ ลูกศรมีหัวนะ ปั๊บ ปั๊บ อ่ะ นี่ครูวาดไม่ค่อยดีเนอะ อ่ะ คราวนี้ตู้หยอดเหรียญ นักเรียนก็ต้องรับอะไร
รับเหรียญ
เออรับค่าเหรียญใช่ไหม
รับเหรียญครับ รับเหรียญ
ครับ
อ่า รับค่า
ครับผ ม
เขาเรียกว่าอะไรอะ เหรียญ อีเนาะ เหรียญ จำนวนของเหรียญ อ่ะ จำนวนราคาของเหรียญ รับ รับเหรียญ อ่ะ สมมุติว่าลงไปมันเหมือนพัดลมเลย ถ้าเป็นเลขอะไร สมมติว่า อ่ะ ถ้าสมมติสามบาท ห้าบาทได้หนึ่งลิตร อ๋อ ถ้าหนึ่ง ห้าบาทได้หนึ่งลิตร สิบบาทได้สองลิตร อ่ะ สมมตินะ เอาแค่สองลิตรพอ แล้วก็ศูนย์บาท สมมติว่ายอดบัตรติดเนาะ ไม่ได้สักลิตรเนาะ ศูนย์ลิตร อีเนาะ ใช่ไหม อ่ะ อย่างนี้ อ่ะ สมมตินะ
ครับ
อ่ะ สมมติ มาถึงปั๊บ ถ้า อ๋อ ถ้าศูนย์บาท ใช่ไหม ตรวจสอบว่า เนี่ย เหมือนกันเลย ตรวจสอบว่า กี่บาท อ่ะ เหรียญกี่บาท เหรียญศูนย์บาทหรือไม่ อ่ะ เหรียญศูนย์บาทหรือไม่ ศูนย์บาทหรือไม่ ถ้าใช่ ก็ไปอะไร ไม่ได้น้ำสัก ไม่ได้น้ำใช่ไหม ก็ไม่ได้น้ำ
สิ้นสุด
อ่า สิ้นสุดไปเลย อ่ะ ไม่มีน้ำ ไม่ได้ ไม่มีน้ำ อ่ะ โอ้ย ไม่มีน้ำ อ่ะ อ่ะ เสร็จ ลงมาอีก อ่ะ อันนี้ถ้าไม่ใช่เนาะ ไม่ใช่
เรียกก่อน
เนี่ย เหมือนพัดลมเลย ถ้าใช่ อ่ะ ถ้าใช่ไปนี่ เสร็จปั๊บตรวจสอบ
ตรวจสอบว่าห้าบาทหรือไม่
เออ เหรียญมันอะไร เหรียญห้าหรือไม่ เนี่ย ตรวจสอบเหรียญห้า
ใช่แล้วห้าหรือไม่
ห้าบาท อ่า ถ้าใช่ ได้น้ำกี่ลิตร
หนึ่งลิตร
อ่า ได้น้ำหนึ่งลิตรเนี่ย เนี่ย อันนี้เขียนเหมือนกันหมดเลย เนี้ย เป็นต้น แต่ทุกอันก็ต้องเชื่อมมาเหมือนกัน เห็นไหม ตัวอุปกรณ์พวกนี้มันก็จะนี่มา อ่ะ สมมติครูทำไปปุ๊บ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 มา เนี่ย อันนี้สิ้นสุดใช่ไหม อันนี้คืออุปกรณ์นะ แต่วันนี้นะคะ เมื่อกี้ครูสอนไปแบบสองแบบนะ ที่แสดงหน้าจอคอมกับอันนี้นะ คราวนี้นักเรียน โจทย์วันนี้คือสั้นมาก ให้เขียน flowchart กับ pseudocode ด้วยนะ รับค่าตัวเลขหนึ่งตัว แล้วนำค่าไปบวกเพิ่มเป็นสิบ แล้วแสดงผล บวกเพิ่มอีกสิบ แล้วแสดงผล รับค่าตัวเลขหนึ่งตัว แสดงว่ารับค่าจากอะไร
ตัวเลข
เออจาก
แป้นพิมพ์
อุปกรณ์อะไร
ไอ้แม่พิมพ์แม่พิมพ์แม่พิมพ์
อ่า แป้นพิมพ์
แป้นพิมพ์
อ่า นักเรียนก็เขียนเลย รับค่า อ่า pseudocode ก็เขียนหนึ่งมา หนึ่ง หนึ่ง อ่า นักเรียนก็อาจจะเขียนว่ารับค่าอะไร รับค่าตัวเลขหนึ่งตัว แล้วก็สองอะไร นำค่าที่ได้ อ่า ข้อสองก็นำค่าที่ได้มาบวกอะไร
สิบ
สิบ
บวกสิบ
เออ แล้วก็แสดงผล แสดงผลนี่ก็ แล้วข้อสามก็เขียนว่าอะไร แสดงผล นักเรียนจะเขียน
แสดงแสดงผล
flowchart ว่ายังไง แค่นี้ อันนี้ง่ายอ๋อ
ง่าย
ง่าย เขียน pseudocode มา เขียน flowchart มา จบ อันนี้คือรับแบบ อ่า แต่นักเรียนอย่าลืมว่า เขียนสัญลักษณ์ให้ถูก นะ อ่ะ จดโจทย์เลยจ้า
<laughs>
เดี๋ยวครูตั้งอัลบั้มส่งงานให้ครับ
ครับผม
อืม ใครไม่เข้าใจถามเลยนะคะวันนี้
แค่นี้ก็ครับ
ครับผม โจทย์มีแค่เนี้ย วันนี้เอาแค่เนี้ย
Very easy easy มากๆ
เออ ง่ายมาก ไปดีลืมลูกศรเด้อ มันจะต่างจากไอตัวสถานการณ์นะ นะคะ เพราะว่าพวกเนี้ยมันจะเป็นอีกแบบหนึ่ง เดี๋ยวครูอันนี้ก่อน ตัวเลขใช่ไหม number one เดี๋ยวครูจะใส่เป็น เดี๋ยวครูหารูปก่อน one โอเค
กล้าอยู่นะ
อะไร ง่ายไหม ง่ายไหม
ง่าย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 
ง่ายค่ะ
เออ สอนไปแล้วนะ เดี๋ยวครูบอกว่า เดี๋ยวก่อน โอ้ครูเซฟไปใช่แก เอาไหมลูกแป๊บ บันทึกรูป
โอ้
มีอะไรถามเลยเด้อ
ได้โปรแกรมแล้วสินะ
หืม อันนี้อ่ะ
น้ำปีคุยกับใครผมคุย
อืม รักอูกับสาวอ่ะเอง
ผมเปิดกล้องดูแล้วครับผมมีสาว
อืม อ่ะ ครูจะตั้งชื่อว่าส่งงานบวกเลข อ่ะ ส่งงานบวกเลขหนึ่ง บวก บวกเลขอ๋อ ส่งงานบวกเลขกันนะ ปั๊บ เรียบร้อยเลย โอเคนะ อ่า ส่งงานบวกเลขวันนี้ แล้วเดี๋ยวครูจะส่งคลิปย้อนหลังให้ เด้อ นะคะ เนี่ย ลูกต้องเขียน pseudo code ให้เป็น เห็นไหม จากโจทย์เนี่ย ลูกก็ซอยมาเลย อย่าง pseudo code อะบางคนเขียนมางงเนาะ ดูแค่โจทย์อะ อ่ะ รับค่าเลขหนึ่งตัวก็หนึ่งข้อละ ปั๊บ เนี่ยเห็นไหม ลูกก็ซอย นำค่าที่ได้ไปบวกค่าเพิ่มอีกเท่าไหร่ สิบ แล้วก็แสดงผล เนี่ย ใช่ไหม แค่เขียน แค่เขียนแบบ เขียนเป็นแบบเนี้ย เออ อย่างโจทย์บางครั้งอ่ะ เข้ามาอะไรอ่ะ ผมต้องแบบว่าเขียนเรียงลำดับให้ถูกต้อง แล้วมันก็จะออกมาเองว่า อ๋อ เปิ้นถามจะอีโร่เนี่ย มันไม่ได้ยากอะไร นะ เดี๋ยวครูลบนี่ก่อน เดี๋ยวมา ไม่ต้องเรียนแบบตัวหนังสือครูนะคะ บางคนนี่ อือหือ ตัวหนังสือแบบว่า ไก่ยังเรียกพี่ เขี่ยโจรใครที่คะแนนน้อยนะ ไม่ต้องสะเทือนใจนะลูกส่งงานค้างมาเนาะ เทอมนี้มันจะยากลำบากหน่อยอยู่แล้ว เพราะว่าเราเรียนออนไลน์ด้วย บางวิชาก็ on hand เนาะ ครูอะไม่ได้ซีเรียสนะคะ ถ้าเข้าห้องก็มีคะแนนพิเศษให้ในเวลานั้น แต่ถ้าไม่เข้าครูก็ไม่ได้หักอะไร แค่นี้แหละ ก็คือแบบ ก็มีคะแนนของมันอยู่แล้ว เนี่ย แค่นี้แหละสุวิชาดาค้างงานครูไหมลูก
บ่มีค่ะ
เดี๋ยวนะครูดูก่อน
คุณครูครับ รัชนนท์ค้างก่อครับ
ไม่ครับ ราชนนท์เห็นคะแนนตัวเองหรือยังครับ
ยังบ่หันเลยครับ
เออ ราชนนท์ต้องไปดูไอ้ที่ครูส่งไปตอนเช้าครับ ว่าไอ้ที่บันทึกคะแนนนะครับ ที่เป็นไฟล์ พี ดี เอฟ อะครับ แล้วผมก็ไปดูที่ห้องเรียนของผมครับ เห็นหรือยัง ในไลน์กลุ่มครับผม
อ่าฮะบ่หันละครับ
อ่า โอเค แล้วผมก็ไปดูแต่ละช่องนะครับ ถ้านักเรียนจะบวกคะแนนเองนะครับ ช่องสีเขียวเข้ม ห้า คะแนน สีเขียวอ่อน สี่ คะแนน สีเหลือง สาม คะแนน สีไข่ สอง คะแนน แล้วเอาทั้งหมดมาคูณกับ แปด บวกกับคะแนนสอบ อันนั้นคือเกรดของผม อืม
ครูครับ ขอลิงก์ข้อสอบหน่อยครับ
ข้อสอบเหรอครับ เดี๋ยวจะส่งให้ส่วนตัวครับธนกิจทักมาในไลน์กลุ่มเลยครับผม ส่งสติกเกอร์มาหนึ่งตัวครับ เดี๋ยวครูจะ add ไปส่วนตัวครับ
ครับผม
อืม ตอนนี้ธนกิจเธออยู่โรงเรียนหรือว่าอยู่บ้าน
อยู่บ้านครับ
เออโอเค อ่ะ ทัก เดี๋ยวทักสติกเกอร์ส่วนทิกมานะคะ เดี๋ยวครูจะ add ไปหาเนอะตอนนี้เข้ากี่คน เอ่ย ยี่สิบสี่คนนะครับ
ครับ
ง่ายไหม อันนี้คือการเขียนแบบโปรแกรมนะ อย่าสับสนกับสถานการณ์นะ แต่ประมวลผลนะเหมือนกัน ข้อสอบอะถ้าเป็น โอเน็ต อะถ้าวิชาครูมันจะออกประมาณห้าข้ออะแกนแก๊กห้าห้าหกข้อเนี่ยอ๋ออ๋อประมาณห้าหกข้อ จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับไอ flowchart สัญลักษณ์นี่ออกมาละ สัญลักษณ์นี่ออกแน่เนาะสัญลักษณ์ว่า ไอตัวนี้แปลว่าอะไรอะไรอย่างเงี้ยเอออันนี้ข้อสอบโอเน็ต
สบายมากครับ
เออ
ผมจำขึ้นใจแล้วครับ
อ่า แล้วก็จะมีแบบว่าถ้า flowchart อันนี้เงี้ย ถ้าโจทย์อันนี้ flowchart อันไหนถูกอะไรอย่างเงี้ย หรือว่าแบบถ้าเราจะให้อะไรนะ Scratch เนาะทำการอย่างนี้รูปออกมาเป็นไง เพราะคราวที่แล้วเหมือนของป .หก ปีที่แล้วเขาจะบอกว่า ถ้าต้องการให้รูปเป็นสามเหลี่ยม จะต้องใช้คำสั่งใดอะไรอย่างเงี้ยคำสั่ง Scratch Scratch นี่เดี๋ยวครูจะสอน
แล้วอันนี้ผมพอจะรู้ก่อนครับ
ได้กะก็ทุกครั้งผมก็เฮียนอยู่แล้ว มันจะมีวนซ้ำเนาะสมมติว่าอย่างวงกลมเนี่ย อย่างวงกลม Scratch นักเรียนจำได้ไหมโปรแกรม Scratch ทำให้มันเป็นวงกลมก็อะไรหมุนใช่ไหมเนี่ยแล้วก็วาดรูป แต่สัญลักษณ์ที่ครูไม่ได้สอนก็คือไอ้ปากกาน่ะ เนี่ย ตอนป .หก เนี่ยครูจะสอนนักเรียนละเพราะครูเห็นข้อสอบที่เกี่ยวกับวิชาครูละ เพราะว่ามันกำลังเอามาใส่แค่ไม่กี่ปีนี่เองอะวิชาครูอะนะฮะดังนั้นน่ะ เดี๋ยวเราจะมาสอนเรื่องอย่างพวกอะไรนะ อุปกรณ์เสียงเนี่ย เราสอนไปแล้วใช่ไหมเรื่องเสียงเราสอนไปแล้วเนาะ Scratch อะ
ครับที่ครูเอาเพลงมาใส่
ใช่ไหม แม่นแม่นแม่นแต่เหลือปากกา
เดีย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 
ได้เหลือปากกากับอะไรนะ ไอ้บอร์ดที่ครูซื้อมาที่คราวที่แล้วที่มันเป็นสีวิ่งวิ่งนั่นน่ะ ถ้าเป็นใครอยู่ชุมนุมครูจะได้จะได้ใช้อ่ะ
เออผมไม่ได้อยู่
เออ นั่นแหละ ที่มันเป็นรูปหัวใจอ่ะ น้ำปิงได้เข้ามั้ยหรอ
เข้าเข้าครับ
ผมได้อยู่ครูผมได้อยู่
เออ นั่นแหละ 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 เออ ที่มันเป็นรูปหัวใจ
หัวใจเหรอครับ
ที่เป็นตัวหนังสือวิ่งอ่ะ จำได้หรอ เป็นไฟไฟอ่ะ
จำได้ครับ
เออ จำได้นะ น้ำปิงเธอประจำยังไม่ได้สักอย่างอะ
ผมจำไม่ได้แล้วครับ
ที่มันเป็นไฟวิ่งสีแดงๆนะครับลูก ปีนี้จริงๆครูซื้อเพิ่มมาให้กับนักเรียนในห้องได้ใช้ด้วยนะ
อ๋อ อ๋อ
เออ
ไอไอนี่ไอไอชมรม
อ่า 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 ไฟสีแดงๆนะที่เป็นไฟกระพริบนั่นแหละ เออ นั่นแหละ จริงๆอ่ะ ปีนี้ถ้าได้เปิดในห้องเรียนอ่ะ ครูก็จะให้ป หกอ่ะลองใช้ดูนะ เพราะว่ามันจะได้คำสั่งแล้วก็เห็นไปเลยว่า เออ คำสั่งของเราออกมาเป็นยังไงอะไรเงี้ย พอซื้อเพิ่มมาแล้ว ซื้อมาให้ใช้กับนักเรียน แล้วปีแล้วนี่เอาลองกับ ซื้อลองมากับอะไรนะ ลองกับเด็กในชุมนุมเนาะ เพราะมันมีแค่สี่ห้าตัวเอง คราวที่แล้วอ่ะ ตอนแรกกะมาแบบเปิดมาตื่นเต้นเลยนะ เป็นได้ตื่นเต้นเลยจ้าโควิด มันได้เฮียนสักอย่าง อยากให้เปิดเรียน ถ้าเปิดเรียนมานี่ ครูจะได้แบบแบบครูเตรียมอะไรสอนให้เรียนเยอะ ปีเนี้ย มารีเดี๋ยวทักไลน์ส่วนตัวครูมาเนอะ
ครับผม
อืม
เสร็จแล้วส่งอะไรมาเหรอครับ
ครับผม อย่าดูสัญลักษณ์ตัวเองดีๆนะลูก
ครับผมระบายสีก่อน
ใช่ใช่ผมกำลังระบายสี
วันนี้ครูจะฮอตหน่อย เพราะว่า เด็กป หก รู้คะแนนปั๊บวิ่งมาหาครูกันจู้จ้าจู้จ้า งานค้างเยอะ เห็นเกรดและสะเทือนใจ
โอ้เป็นดาราเลย
ใช่
แน่นอนครูค่าหนูยังสะเทือนใจเลย
เออนะ ควรจะสะเทือนใจนะจ๊ะหนูฝน บอกแล้ว
เทอมสองเอาใหม่ครับเทอมสองเอาใหม่
อืม นั่นแหละ
ใช่ใช่ใช่
เทอม เทอมเนี้ยห้าสิบคะแนน เทอมหน้าถ้านักเรียนทำดีๆอ่ะ ก็จะเป็นอีกห้าสิบคะแนนใช่ไหม จริงๆมันร้อยร้อยเนาะ ร้อยร้อยหารสองเนาะ เป็น ก็คือสองร้อยหารสองก็คือเท่ากับเทคะแนนหนึ่งปี แต่ที่คะแนนเทอมหนึ่งอ่ะทำไมถึงสำคัญ เพราะว่าตอนที่เขาเอาเกรดเขาเอาเกรดห้าเทอมนักเรียนเอ้ย ตอนที่ไปสมัครเรียนอ่ะ
ใช่ครับเขาเกรดห้าเทอมครับ
อืม
ผมไปทุนยุพราชมาแล้ว
อืมเขาเอาเกรดห้าเทอม ดังนั้นเทอมหนึ่งเนี่ย เลยมีความสำคัญมาก เพราะว่าเขาเอาเกรดห้าเทอม คือเขาจะดูจากเกรดแค่ถึงเทอมหนึ่งอ่ะ การสมัครเรียนนะ อืม โอเคนักเรียนเดี๋ยวครูน่าจะมีคนเมื่อกี้ครูเครือบอกครูว่ามีคนตามหาครูเยอะมากป หกนะดังนั้นเดี๋ยวครูจะไปอันนี้กับเพื่อนละอ่ะหยุดแชร์ก่อนนะครับ เดี๋ยวทำส่งครูด้วยนะ
สวัสดีค่ะบ๊ายบาย
ครับผมสวัสดีครับ
เดี๋ยวครูจะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเปิดกล้องก่อน เดี๋ยวจะแคป
อ่าอืม
ท้ายคลิป
ได้เลยครับได้เลยครับได้เลยครับ
เมื่อกี้นักเรียนแคป เออแคปหน้านี้ส่งให้เพื่อนแป๊บนึงลูก
ครับครับ
ครับผมครับผม
อะอย่างก็ครับ
แคปหรือยัง
แคบยังครับ
แคปเลยแล้วก็ส่งให้ให้เพื่อนด้วย
แคปหน้าจอแคปหน้าจอ
เออ เอางานเนี่ย
อ๋อโอเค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 
ส่งให้เพื่อน ส่งให้เพื่อนแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งแคปยัง
แป๊บนึงนะครับขอแคปก่อนขอแคปก่อนครับใจเย็น
อ่ะ เออเออเออ
เรียบร้อยแล้วครับ
อ่ะโอเค โอเค ขอบคุณครับ อ่ะ เปิดกล้องค่ะนักเรียน ท้ายคาบแล้ว
ครูค่ะหนูไม่ได้เปลี่ยนชุดเลยขี้ค้านเปลี่ยน
เออ เธอก็ใส่ในสุดวันเลยก็ได้ ไม่มีใครว่า อ่ะ เปิดกล้องนะครับ ฟลุกกี้ครับ เปิดกล้องครับนลินนิพา มาพลอยมา อ๋อพลอยก็พลอยก็ไปลุกมาโรงเรียนมากะฟุกดัสกร มา เปิดหน้าแรกค่ะ อ่ะ ใครเนี่ยยิ้มกระชากใจอ่ะราชานนท์ฟันเฟือมา
ไม่มีการตอบรับครับ
เออ อ่ะ โอเค แคปหน้าแรกนะคะ ดัสกรยังไม่มาเลยนะคะเดี๋ยวแป๊บ
หน้าที่สองมีคนเดียวเองครับ
เออ มันมีคน หน้าแรกค่ะยังไม่ได้เปิด มีเก่ง อ่ะ เก่งเปิด มีหน้าเดียวในก้ามีสองหน้าก่อน อ๋อ หน้าสองมีแค่อัชราพรคนเดียว
คนเดียว
เดี๋ยวแป๊บนึง นอกนั้นหน้าแรกหมดเลย
ผมเปิดแล้วครับครูแบตผมเหลือสิบเปอร์เซ็นต์มันจะหมดแล้ว
เออเนี่ยเราจะแคปแล้ว จะแคปแล้ว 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 แป๊บ ดัสกร เพื่อนรอเนี่ย ฟุก นพดลมาเปิดกล้องครับผม อ่ะ เอาละเนอะฟุกก็จ้างฟุกเตอร์อ่ะหนึ่ง นัทชัยมาหนึ่ง สองจรันมาจรันหนึ่งสองเปิดกล้องครับผม อ่ะมาใครไม่เปิดแคปไปละ อันนี้หน้าหนึ่งนะ หน้าสองเออ มีลูกเกดกับอัชราพรมา อยู่กันนี่
สองจอครับสองจอ
อ่ะโอเคหนึ่งสอง เดี๋ยวครูจะส่งไปในกลุ่มนะคะ
ไอตัว
อ่าโอเคค่ะ นักเรียนสวัสดีค่ะ เจอกันอาทิตย์หน้านะคะ ลูกค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
ค่ะ
พื้นหลังพื้นหลังพื้นหลังในชายกาดนี่คือบัฟฟาโลนะครับ ค่ะสวัสดีค่ะ
อืม ครับผม ครับครับ